เอาของใหม่ยังลงหน้าลงอะไรได้เวลา
พายไปพายไป การแข่งขันพายเรือ100 เมตรหญิง โรงเรียนบ้านบึงเอาไป สรุปพายอยู่กับที่ครับเป็นการพายอยู่กับที่ มันไปวะ อ้าว100 เมตรหญิงกันแล้ว มาดูว่าจะได้เหรียญทองหรือเหรียญเงินหรือเหรียญทองแดง
อย่าพยายามลงอย่าพยายามลง
เลยไม่อยากลง
อย่าพยายามลงอย่าพยายามลง
ไม่อยากลงเอา พายไปพายไปแล้ว เอาลุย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  ตอนนี้ผ่านไป5 เมตรแล้วครับผ่านไป5 เมตร ตอนนี้เริ่มวินแล้วเริ่มวินแล้วตอนนี้5 เมตรเริ่มวินแล้ว ไปเอาตีลังกาเด้อ เอามีคนหนึ่งเขาจะโชว์การตีลังกากลับหลังครับ เอาตีลังกากลับหลังเลยทีนี้1 2เฮ้ยโอ้โห เป็นไง เป็นไงครับเป็นไง เอาไม่กระดุกกระดิกเลยเงียบเลยทีนี้ ขึ้นมาอยู่นึกว่าเป็นอะไรไปละ ความสนุกสนานของเด็กๆครับ